ครับสวัสดีครับ ผมวินัยพุกสุข อยู่ตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ไร่อ้อยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ไร่อ้อยทั้งหมด หกสิบ ไร่ครับ
หกสิบไร่นะครับ พันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ขอนแก่นครับผม
พันธุ์ขอนแก่นเนาะ
ครับ
นะครับ ตอนนี้อ้อยอายุกี่เดือนแล้วครับ
อ้อยก็อายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วครับ
สี่ถึงห้าเดือนแล้ว ปกติ สี่ถึงห้าเดือนความสมบูรณ์นะครับ ถ้าดูแลแบบทั่วไปได้แบบนี้ไหมครับ
ก็ดูแลแบบทั่วไปก็จะไม่ได้แบบนี้ครับ อันนี้ดูแลเป็นแบบพิเศษหน่อยครับ
นะครับ นี่ดูแลแบบพิเศษอ่ะพิเศษยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ฉีดโฟทีไปสามครั้ง
ครับ
ครับ แล้วก็ฉีดอะมิโนโกรไปหนึ่งครั้ง
ทั้งหมดสี่ครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ทั้งหมด ครับ
อ่านะครับ ทั้งสี่ครั้งนี้เห็นการเจริญโตการเปลี่ยนแปลงของไร่อ้อยของเราแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรบ้างครับ
ก็ดูดูจากแปลงทั่วทั่วไปก็ยังยังไม่แตกป้อง แล้วก็ขยายป้องอย่างอย่างของเราที่ที่ใช้โฟทีนะครับ เปรียบเปรียบเทียบจากทั่วทั่วไปเลยในในเขตนี้ครับ
นะครับ ครับอ่าแล้วประสบการณ์การดูแลอ้อยของพี่เนี่ยนะครับไร่อ้อยของพี่เนี่ยนะครับด้วยโฟทีกับโกเนี่ยนะครับปีนี้ปีแรกหรือว่าเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
อ่าปีปีปีที่ผ่านมาผมใช้ช่วงปลายปลายปี แต่ว่าปีนี้ผมใช้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้อ้อยเริ่มใหม่หรือว่าเป็นอ้อยตอครับ
อันนี้อ้อยปลูกใหม่ครับ
อ้อยปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับอ่ะนะครับ คาดหวังว่าอ้อยปลูกใหม่รอบนี้ของเราน่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่ครับ ดูจากผลลัพธ์ณเวลานี้
ดูจากผลลัพธ์ณเวลานี้น่าจะได้ ยี่สิบตันอัพครับ ต่อไร่นะครับ